วันนี้เราก็จะมาดูขนมก้อนใหญ่นะคะ ขนมเปี๊ยะก้อนใหญ่นะคะ จะเป็นไส้สังขยาถั่วเหลืองนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งไว้ อันนี้จะมารีวิวอันนี้นะคะ แพ็กเกจจิ้งเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีห่อกระดาษนะคะ ก็จะมีถุงอีกที ก็จะเป็นกระดาษ แกะมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นแบบทูโทนนะคะ นี่นะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวพี่อ้อมจะผ่าครึ่งให้ดูนะคะ จะเป็นไส้สังขยา เป็นทูโทนสังขยา ถั่วเหลืองนะคะ นี่นะคะ จะมีไข่เค็มหกฟอง น่ากินมากค่ะ สีเขียวจะเป็นสังขยานะคะ ร้านเราไข่จะลูกใหญ่นะคะ น่ากินไหมคะ เป็นถั่วเหลือง ถั่วเหลืองนะคะ ไข่จะเยอะมากนะคะ หกฟอง นะคะ กินสังขยา นะคะ สังขยาถั่วเหลือง แบบทูโทน น่ากินไหมคะ พี่อ้อมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ข้างใต้นะคะ น่ากินมาก นะคะ ไส้จะเยอะมากนะคะ แป้งจะบางนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบแป้งนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่สั่ง ไม่ต้องการไส้นะคะ เอาแต่แป้งก็ได้นะคะ แต่ต้องระบุมานะคะ หรือว่าจะเอาไข่น้อยลงไม่ชอบกินไข่แดง ไม่ชอบกินไข่เค็มก็ระบุมาอีกทีนะคะ ว่าไม่เอาไข่ นี่นะคะ กล่องเพชรแพ็กเกจจิ้งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ร้านน้องบีขนมเปี๊ยะนะคะ นี่ก็เป็นไส้ฝอยทอง แพ็กเกจจิ้งสีชมพูนะคะ